สวัสดีครับ ตามนัดหมายครับ เรามาเปิดสภากาแฟผ่าน Facebook Live ช่วงเช้าๆ ผมเชิญชวนให้ท่านผู้ที่ตื่นขึ้นมากำลังจิบกาแฟ หรือกำลังทำอะไรอยู่ ขับรถอยู่กำลังออกกำลังกายอยู่ มาเปิด Facebook Live และมาร่วมวงสนทนากัน เช้าวันนี้ข่าวคราวท่านต้องเป็นคนกำหนดนะครับว่าวันนี้ข่าวอะไรที่ท่านคิดว่ามีความสำคัญที่สุดน่าจะพาดหัว ถ้าท่านมีสิทธิ์พาดหัวหนังสือพิมพ์เองเนี่ยเช้าวันนี้ข่าวอะไรครับ ผมจับดูหนังสือพิมพ์เช้านี้ เปิดดูเว็บไซต์ ติดตามข่าวสารทั่วโลก เปิดดูข่าวคราวทั่วโลกต่างประเทศว่าเกิดอะไรขึ้น เช้าวันนี้สำหรับคนไทยก็คงหนีไม่พ้นนะครับว่า ท่านรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา คุณสุพัฒน์นี่ได้รับอิสรภาพแล้วครับอัยการไม่ฟ้อง มีการเจรจากันบอกว่าเรื่องขโมยภาพนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เจ้าตัวสารภาพแล้ว ขอโทษแล้ว แสดงความเสียใจแล้ว ก็จึงปล่อยมา ปล่อยตั้งแต่เมื่อวานครับ ใครที่ติดตามข่าวก็คงจะทราบ จากนี้ไปประเด็นที่คนซักถามกันก็คือว่าแล้วคุณสุพัฒน์จะทำอย่างไร ความจริงคุณสุพัฒน์นี่ก็มีกำหนดจะเกษียณอายุอยู่แล้วครับ ตุลานี่แหละฉะนั้นข่าวเช้านี้ก็มีทำนองว่าคุณสุพัฒน์อาจจะแก้ปัญหาด้วยการลาออกซะก่อนเพื่อไม่ให้เป็นประเด็นร้อนอีกต่อไป คุณคิดยังไงครับ เพราะว่าถ้าหากกลับมาเนี่ยก็จะมีคำถามนะครับว่าในฐานะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปทำเรื่องอย่างนี้ไว้ที่ญี่ปุ่น จะต้องมีการสอบสวนเรื่องวินัยเรื่องข้อเท็จจริงก็จะต้องมีคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆความรู้สึกตอนนั้นเหตุผลเบื้องหลังของการทำเช่นนั้นมันคืออะไรกันแน่เพราะมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับหลายคนอาจจะเห็นใจหลายคนอาจจะบอกว่าทำให้บ้านเมืองเสียหายเสียชื่อเสียเสียงแต่ว่าก็นั่นแหละครับกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนมาวิเคราะห์ว่าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับเช้าวันนี้ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัยครับคุณภาสวรรณเขียนเข้ามาตอนนี้อยู่ที่ไหนครับลองเขียนมาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเช้านี้ทำอะไรบ้างวันตรุษจีนเมื่อวานนี้รวบรวมญาติพี่น้องกันไปทำอะไรบ้างและเจอกันปีละหนนี่อย่างน้อยสุดคนที่มีเชื้อสายจีนอย่างพวกเราหลายคนนะครับเป็นโอกาสเดียวครับที่จะมาเจาะแจ๊ะมานั่งพูดคุยกินข้าวกันและถามไถ่ถึงความทุกข์สุขต่างๆนานาและแน่นอนก็ต้องตั้งวงคุยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองนี่แหละผมก็เชื่อว่าวงอาหารเย็นตรุษจีนนี่หนีไม่พ้นหลายเรื่องที่เราคุยกันอยู่เช่นเรื่องสินบนสินบนนี่เช้านี้มีข่าวใหญ่แน่นอนคุณนิดหน่อยบอกว่าลาออกเถอะแต่น่าแปลกใจการกระทำมากก็คงเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคพวกคนใกล้ชิดจะต้องอาจจะช่วยกันอธิบายก็ได้ผมก็ยังเชื่อครับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผิดหรือถูกนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ จิต สิ่งที่ทำไปตอนที่ทำไปคิดอะไรอยู่นี่แหละครับผมเชื่อว่าพวกเราต่างคนต่างก็อยากจะรู้ คุณชายจากชัยนาทนะครับ อยู่ที่ไหนก็แจ้งมาด้วยครับคุณโอดูทุ่งสงนครศรีธรรมราชทุ่งสงในอาหารเช้าอร่อยนะครับ ไหนลองเล่าสิครับว่าคนนครนี่กินข้าวเช้านี่ผมเคยไปตั้งปักหลักกินข้าวแกงเช้า ผักเหนาะนี่อร่อยสุดยอดเลยครับ เช้านี้ที่บางพลีอากาศเย็นใช่ครับเช้านี้ผมตื่นขึ้นมาไปออกเดินเล่นติดตามข่าวสารนี่อากาศเย็นสบายครับ วันตรุษจีนของเราอากาศสุดยอด สินนี้หัวชายครับขอให้ทุกคนโชคดี อยู่เชียงใหม่ครับคุณรื้อถอนครบวงจรนนทบุรีครับคุณสุกิจครับ คลองสานอีกคนหนึ่งครับคุณพรชัยเยี่ยมเลยครับหลายคนก็อยู่ต่างประเทศครับผมเชื่อ เมื่อวานนี้ก็เห็นจากญี่ปุ่นจากซิดนีย์จากอเมริกา ข่าวเรื่อง คอร์รัปชันเรื่องสินบนนี่เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะว่า คุณเทวินซึ่งเป็น ซี อี โอ ใหญ่ของปตท.เนี่ยบอกว่ามีชื่อ ร้อยกว่าคนครับร้อยกว่าคนที่ เป็นทั้งกรรมการจัดจ้างกรรมการจัดซื้อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มหาชัยก็เข้ามาแล้วนะครับชลบุรีก็มาครับขอบคุณอย่างยิ่งครับช่วยกันไลค์ด้วยช่วยกันแชร์เพื่อว่าสภากาแฟของเราตอนเช้าเนี่ยจะได้มี แวดวงชุมชนที่ใหญ่โตใครที่ต้องการเข้ามาเล่าข่าวแบ่งปันความรู้ความอ่านแล้วก็ผมเชื่อว่าจังหวะนี้แหละครับดีที่สุดตอนเช้าเช้าทำอะไรอยู่ก็ตาม ทุกคนคงมีอะไรทำนะครับแต่ว่าถ้าเปิดมือถือเอาไว้แล้วก็ เข้ามาฟังเข้ามาร่วมคิดร่วมอ่านผมเชื่อว่าจะทำให้ตั้งแต่เช้าเรามีข้อมูลข่าวสารเพียงพอไม่เครียดนะครับ เรื่องที่เล่าวิเคราะห์ข่าวนี่ไม่ใช่เรื่องเครียดเรื่องร้ายๆครับไม่เรื่องดีๆที่มาแบ่งปันกันอยู่คุณเอกแมนยูก็อยู่ทวีวัฒนาแคลิฟอร์เนียครับคุณสุรศักดิ์อยู่แคลิฟอร์เนียตอนนี้กี่โมงกี่ยามและที่นั่นนี่เอายังไงครับตกลงจะแยกตัวออกจากอเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์จริงหรือเปล่าคุณสุรศักดิ์ไป เข้ากลุ่มกับเขาด้วยหรือเปล่าปทุมธานีจากคุณประมวล เรื่องของสินบนโรลส์รอยซ์ปตท.นี่ คุณ เทวินบอกว่า รายชื่อเนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ ที่ โรลส์รอยซ์บอกว่ามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะเนี่ย ย้อนกลับไปเช็คได้ครับว่าใครเกี่ยวข้องกับการซื้อของจากโรลส์รอยซ์ของปตท.และสามารถที่จะย้อนกลับไปเพื่อจะจับผิดให้ได้แต่ไม่ได้แปลว่าร้อยคนนี้เกี่ยวข้องกับการรับเงินทั้งหมด แต่การตรวจสอบการเช็คนี่สามารถทำได้ฉะนั้นก็พอจะเห็นความเอาจริงเอาจังของปตท.ของการบินไทยนี่เฉพาะส่วนของการบินไทยเรายังไม่เห็นการชี้แจงแถลงข่าวอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมีแต่เลขากของปปช.ครับที่คุณสรรเสริญพลเจียกบอกว่าตอนนี้กำลังต้องการที่จะให้ ทาง เอส เอฟ โอ ของอังกฤษนั่นก็คือ Serious Fraud Office เนี่ยที่ตรวจสอบเรื่องนี้แหละที่เป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้แหละบอกกล่าวมาว่าจะให้ทำลายลักษณ์อักษรเพื่อจะขอข้อมูลอะไรบ้าง ทาง เอส เอฟ โอ บ่นมาครับบอกว่าทางไทยนี่มีคนขอมาเยอะมากขอข้อมูลมามากมายก่ายกองฉะนั้นไม่รู้ว่าตัวจริงคือใคร ผมก็งงเพราะว่าผมเชื่อว่า เอส เอฟ โอ ซึ่งเป็นหน่วยปปชของอังกฤษเนี่ยกับปปชไทยกับปปชทั่วโลกเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์อยู่แล้วเพราะเขาต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่อไปมาหาสู่สัมมนาประชุมปรึกษาหารือกันตลอดเวลาพอปปชขอไปเนี่ยไม่ต้องขอด้วยซ้ำไปเขาต้องบอกมาเลยนะครับถ้าเป็น เอส เอฟ โอ ที่ต้องการปราบคอร์รัปชันระดับโลกเนี่ยจะต้องแจ้งมาเลยนี่เจ็ดประเทศที่การมีการระบุสารภาพโดย Rolls Royce ว่ารับเงินใต้โต๊ะเนี่ยส่งข้อมูลให้คุณเลยแล้วถ้าคุณต้องการจะตรวจสอบต่อจับผิดให้ได้เอาคนโกงเข้าคุกให้ได้นี่ข้อมูลอยู่ที่นี่ ผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องลำบากนะครับที่คนที่เขาปราบคอร์รัปชันอยู่แล้วเขาต้องมีความคิดแนวคิดเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นที่คุณสรรเสริญเลขาปปชบอกว่า มีประเด็นเล็กน้อยที่จะต้องบอกกล่าวกันผมคิดว่าติดต่อกันเป็นการภายในก่อนแล้วถึงจะแถลงข่าวได้ข้อมูลมาแล้วถึงจะแถลงข่าวจะเป็นเรื่องดีที่สุดแน่นอนประชาชนสื่อก็ต้องมีคำถามทุกวันฉะนั้นปปชก็ดีสตงก็ดีปปงก็ดีที่กำลังบอกว่าจะขอข้อมูลและจะมีการประสานกันเนี่ยหาทางที่จะแถลงข่าวร่วมกันแล้วก็บอกกล่าวถึงรายละเอียดที่บอกได้ขณะเดียวกันเรื่องที่ต้องสอบสวนก็ต้องสอบสวนในทางลับต่อไปจนกระทั่งชัดเจนและถึงจะมาชี้แจงสื่อเองก็จะต้องไปค้นหาข้อมูลครับก็มีแล้วครับที่เราเห็นเว็บไซต์หลายแห่งสื่อหลายสำนักก็ไปตรวจสอบดูบันทึกการประชุมของการบินไทยเองมาเปรียบเทียบกับที่ ของเอกสาร เอส เอฟ โอ ที่ทางด้าน เจ้าตัวสารภาพออกมาเนี่ยมาเปรียบเทียบก็จะพอเห็นภาพว่าเออโรลส์รอยบอกว่าไปเจอใครจ่ายเงินที่ไหนวันไหน มีมติครม.บอกกล่าวว่า วันนั้นใครพูดอะไรบ้าง มีบันทึกการประชุมการบินไทยของบอร์ดการบินไทยบอกกล่าวบ้างวันเดียวกันช่วงเดียวกันเอามาเปรียบเทียบแล้วก็ไม่น่าจะผิดมากมายนะครับ ของคุณนิดหน่อยบอกว่าอยากให้นักข่าวไปเจาะหาข้อมูลสินบนให้เหมือนนักข่าวสหรัฐวอเตอร์เกต ไม่ใช่แค่สัมภาษณ์เห็นด้วยเลยครับ และผมเชื่อว่าหลายสำนักจะต้องรู้แล้วว่าต้องตั้งหน่วยข่าวพิเศษเพื่อไปเจาะ ไม่ใช่แค่ยื่นไมค์แล้วบอกว่าเห็นด้วยใช่หรือไม่มีอะไรแถลงคือไปรอที่เราเรียกว่า he said she said ครับเป็นข่าวประเภท he said she said เขาพูดเธอพูดจริงไม่จริงไม่รู้ต่างฝ่ายต่างก็ปกป้องตัวเองไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงครับคำว่า investigative reporting การทำข่าวสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องหมายถึงการที่ไปเจาะล้วงเอง ไปถึงแหล่งข่าวเอง วิเคราะห์ข้อมูลเอง ต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ คุณอวนคิโอบอกว่า กำลังติดตามอยู่ที่ ดี ซี วอชิงตัน ดี ซี นี่ถ้าอยู่ ดี ซี นี่ต้องเห็นข่าวแล้วนะครับ ที่โดนัลด์ทรัมป์แถลงข่าวร่วมกันกับนายกรัฐมนตรีอังกฤษอังกฤษ เทเรซาเมย์ นี่ผมมีรายละเอียดแล้วครับว่าทั้งสองท่านพูดอะไรกัน ทรัมป์พยายามที่จะแสดงว่ารักใคร่ปรองดองกับนายกรัฐมนตรีอังกฤษอย่างยิ่ง นายกรัฐมนตรีอังกฤษเทเรซาเมย์ยืนแถลงข่าวร่วมกันยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเป็นมิตรกัน เพราะว่าเธอเป็นผู้นำต่างประเทศคนแรกที่มาเยือนทรัมป์ตั้งแต่เลือกตั้ง และที่น่าสนใจก็คือเทเรซาเมย์ยิ้มไปพูดไป แต่ก็จี้ไปที่ทรัมป์บอกว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์บอกดิฉันนะว่าสนับสนุนนาโต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นาโต้นี่ก็คือองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ที่ทรัมป์ตอนหาเสียงก็ดีขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ดีเนี่ยก็จะบอกว่านาโต้นี่เป็นเสือกระดาษใช้ไม่ได้ไม่มีพลังอำนาจอะไรเลยไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรเลยนี่ผมจะต้องพูดจาเจรจาว่าจะปรับปรุงยังไงแล้วก็เอาเงินอเมริกาไปเยอะแยะเอางบประมาณเราไปใช้ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ แต่ว่าเทเรซาเมย์นี่เก่งครับตอนแถลงข่าวร่วมเนี่ยบอกเลยเนี่ยท่านประธานาธิบดีบอกดิฉันใช่ไหมว่าสนับสนุนนาโต้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์จะปฏิเสธได้ยังไงครับเมื่อนั่นเป็นการปิดห้องและพูดคุยกัน ซึ่งเทเรซาเมย์แทนที่จะให้ทรัมป์พูดเองซึ่งเทเรซาเมย์ก็คงจะคิดและรู้แหละครับว่าทรัมป์ก็คงจะไม่พูดสารภาพพูดในสิ่งที่ตัวเองเคยด่าเอาไว้นั่นแหละแต่ว่าเทเรซาเมย์ก็ ใช้วิธีการกดดันทางอ้อมอย่างนิ่มๆนี่แหละครับ แล้วก็ยังเปิดเผยด้วยครับว่าทรัมป์ จะไปเยือนอังกฤษ ภายในสิ้นปีนี้ เพราะว่าทรัมป์และอังกฤษต้องการแสดงว่าความสัมพันธ์สองประเทศ ที่เป็นมิตรกันมายาวนานเนี่ยยังแน่นแฟ้นอยู่เหลือเกิน คุณออนเคียวบอกว่า I am journalist of Radio Free Asia อ่าคุณออนเคียวเป็นนักข่าวนะครับฉะนั้นเข้ามาเล่าให้เราฟังด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นที่วอชิงตัน Radio Free Asia นี่อยู่ใต้รัฐบาลทรัมป์นะครับฉะนั้นทำหน้าที่ได้เสรีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคุณทิติวุฒิอยู่ที่อเมริกาครับบอกว่าพรรคเดโมแครตมีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาลไหมครับยากครับยากครับสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเดโมแครตจะต้องสร้างคนที่มาแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้เพราะโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศแล้วว่าเขาจะอยู่แปดปี เดโมแครตครั้งนี้เสียฟอร์มมากนอกจากฮิลลารีคลินตันแพ้แล้วสสสวเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังไม่สามารถช่วงชิงเก้าอี้จากริพับลิกันได้ฉะนั้นทั้งสองสภาคุณทิติวุฒิก็ทราบนะครับเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของริพับลิกันฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์ทำงานได้สบายสบายเช้าวันนี้ข่าวใหญ่ของอเมริกา ก็คือทรัมป์เนี่ยได้ลงนามในคำสั่งบริหารฉบับใหม่ ให้อำนาจกับทางทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่จะตรวจสกัดกั้น คนที่ต้องสงสัยเป็นผู้ก่อการร้ายจากประเทศตะวันออกกลางเจ็ดประเทศ ให้เข้ายากยิ่งขึ้น ใช้คำว่า extreme vetting ครับ vetting นี่ก็แย่อยู่แล้วก็คือต้องตรวจสอบย้อนความ ดูเอาข้อมูลรายละเอียดทั้งหลายแหล่เนี่ย แต่ว่าที่เซ็นใหม่นี่ extreme vetting คำนี้ทรัมป์ใช้บ่อยๆ extreme vetting แปลว่ามีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นสุดๆ สงสัยแม้แต่นิดเดียวไม่ให้คุณเข้าละ สงสัยแม้แต่นิดเดียวจับคุณละ สงสัยแม้แต่นิดเดียวให้คุณอยู่ใน blacklist ละนี่คือสิ่งที่ทำให้ทรัมป์บอกว่าทำให้อเมริกาปลอดภัย และคนที่โหวตให้ทรัมป์ก็บอกสุดยอดถูกต้องนี่ไง เราต้องการผู้นำที่ปกป้องไม่ให้คนอเมริกันมีความเสี่ยงอีกต่อไป แต่คนที่ต่อต้านทรัมป์บอกเลยครับ นี่ไง เรากำลังจะกลายเป็นรัฐเผด็จการ หนังสือนิยาย หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่เขียนโดยจอร์จ โอเวลล์ ที่เป็นคลาสสิก ที่เป็นนิยายสร้างภาพให้เห็นว่ามีโลกนี้ทั้งโลกประเทศนี้ทั้งประเทศเนี่ยมีผู้นำเผด็จการเข้ามาทุกอย่างที่คุณพูดถูกบังคับโดยกฎของรัฐบาลของเผด็จการคนนี้ แม้กระทั่งความคิดเนี่ยก็ยังถูกหล่อหลอมกดดันทุกวันให้คุณคิดเหมือนกับคนที่มีอำนาจ ทรัมป์กำลังถูกมองโดยคนที่ต่อต้านว่านี่ไง ทรัมป์กำลังจะสร้างอเมริกาเป็น fortress คือเป็นปราการปิดทุกด้านเลยครับ รวมทั้งประชาชนในประเทศเองก็จะถูกบริหารปกครองอย่างคนที่จะต้องเป็นลูกแง่ต้องฟังเผด็จการผู้นำทุกเรื่อง เช้าวันนี้คำสั่งนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ตามมาหลังจากที่ทรัมป์บอกว่าฉันจะระงับการเข้าประเทศของคนจากประเทศเจ็ดประเทศที่มีความน่าสงสัยว่าอาจจะส่งผู้ก่อการร้ายเข้าประเทศแน่นอนซีเรีย อิรัก อิหร่าน เยเมน ซูดาน เจ็ดประเทศนี้เข้าข่ายแล้วครับ และไม่จริงนะครับ ข่าวลือที่มีการปล่อยว่าทรัมป์ใจดีกับเอเชียลงนามให้คนเอเชียเข้าอเมริกาได้ไม่ต้องมีวีซ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันปล่อยข่าวแกล้งทรัมป์ไปอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทรัมป์จะใจดีถึงขนาดนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะครับถ้าวันนี้เนี่ยคุณต้องพาดหัว คุณจะพาดหัวข่าวใหญ่ที่สุดเรื่องอะไร คุณโพสต์บอกว่าทำไมเราต้องตื่นเต้นกับกรณีโรลส์รอยซ์ทั้งทั้งที่ทุกคนรู้แก่ใจยุคนั้นทุกโครงการต้องผ่าน สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องแบ่งเพิ่มให้กับเจ <coughs> ไม่ต้องตกใจเลยครับ ตอนนั้น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ตกใจแล้วแต่ตกใจแล้วไม่มีหลักฐานเขาบอกว่าไม่มี ไม่มีหลักฐานมีหลักฐานส่งมาเลยจำได้นะครับผู้นำสมัยนั้นบอกว่าใครมีหลักฐานส่งมาเลยผมจะจัดการเอง แล้วมีใครมีหลักฐานล่ะครับ คนโกงกับคนที่สมรู้ร่วมคิดเขาก็แน่นอนเขาก็จะต้องเก็บเป็นความลับและปลายแถวนู่นแหละครับที่เราพูดเสมอว่าปลาซิวปลาสร้อยต่างหากล่ะครับที่ถูกจับ ปลาตัวใหญ่ผู้บงการจะรอดเสมอเพราะเขามีวิธีการยิ่งวันยิ่งแนบเนียนครับ กินกาแฟดื่มชาแล้วยังครับยิ่งวันยิ่งแนบเนียน ฉะนั้น กลุ่มคนโกงที่มีอำนาจหนึ่งเขามี เสียงส่วนใหญ่ ในสภาสองเขาสามารถสั่งย้ายข้าราชการ ให้ได้เฉพาะคนที่พร้อมจะร่วมมือกับเขาพร้อมที่จะรับใช้เขา สามเขามีเงิน ซื้อคนเหล่านี้คนที่ไม่ร่วมมือ ตัดออกไป พอเขาโกงเขามีเงินมากขึ้นเขาก็ยิ่งซื้อได้มากขึ้น เขาซื้อเสียงได้ด้วยเขาซื้อคนได้ด้วยเขาทำให้ข้าราชการทุกคนต้องร่วมมือกับเขา คุณเป็นคนดีคุณอยู่ไม่ได้คุณทนสิ่งที่โกงกินไม่ได้คุณออกไปคุณออกไปคุณกล้าพูดไหมครับ ถ้าคุณพูดก็ต้องมีหลักฐานคำว่าหลักฐานแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณต้องมี เอกสารมีคนเซ็นมีคนยอมรับว่ารับเงิน เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเอกสารเหล่านี้ มีนักการเมืองโกงคนหนึ่ง ซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะเคยบอกครับว่าเขาสอนลูกน้องให้โกงยังไงทราบไหมครับเขาเคยเป็นถึงรัฐมนตรีครับ เขาบอกว่าเขาสอนลูกน้องว่าเวลาจะรีดไถเนี่ย เอาเงินจาก พ่อค้า รีดไถเอาสินบนจากคนที่มาวิ่งเต้นเนี่ยอย่าเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่าพูดด้วยเดี๋ยวเขาอัดเทปเอาไว้ เขียนบนมือนี้ตัวเลขที่ต้องการให้เขาดู แล้วลบออก นี่เขาพูดเองเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราฉะนั้นผมคิดว่าที่เราต้องตื่นเต้นหรือเอาจริงเอาจังกับกรณีโรลส์รอยซ์ครั้งนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกกระมังครับที่ต่างชาติเขามีหลักฐานเพียงพอที่จะบอกกล่าวกับเราครับว่าใครรับเงินไปอย่างไร เพราะในประเทศไทยยังไม่เคยมีหน่วยงานทางการหรือ กลุ่ม เอกชนหรือนักเจาะนักล้วงนักวิเคราะห์ที่สามารถจะทำหน้าที่อย่างนี้ได้ฉะนั้นจึงทำให้เราเห็นว่าครั้งนี้กระมังที่จะเป็นการเปิดประตู ให้มีการจับคนผิดได้อย่างจริงจังอย่างน้อยที่สุดก็สามารถย้อนกลับไป ดูร่องรอยของความชั่วร้ายสิ่งเหล่านี้ครับ คุณนัทบอกว่าได้อ่านจากคุณธนงมีหลายรัฐที่ ยู เอส ยึดมาจากเม็กซิโกทุกวันนี้มีรัฐเหล่านั้นยังคงมีเม็กซิกันอยู่ในรัฐเหล่านั้นเยอะไหมครับและเขาจะมีความรู้สึกยังไงต่อนโยบายทรัมป์บอกได้เลยครับว่ามีจริงๆและคนเม็กซิกันนี่หลายรุ่น generation ใหม่ๆเขาอาจจะมีความเป็นอเมริกันแล้วเขาอาจจะมีความคิดความอ่านแบบคนอเมริกัน แต่ยิ่งคุณเป็นอเมริกันมากอเมริกันที่แท้จริงเนี่ยคุณยิ่งเชื่อในเรื่องเสรีภาพคุณยิ่งเชื่อในการเคารพความเห็นที่แตกต่าง ฉะนั้นคนอเมริกันเหล่านี้ คนอเมริกันที่มีเชื้อสายเม็กซิกันเหล่านี้ก็จะต้องมีความรู้สึกต่อต้าน มีความรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้โดนัลด์ทรัมป์กระทำการอย่างนี้ต่อไปคือถ้าเริ่มกับเม็กซิกันได้ก็จะเริ่มกับชนกลุ่มน้อยอื่นๆได้ครับนี่คือประเด็นปัญหาผู้หญิงออกมาต่อต้านที่เรียกว่า The Washington March Women's March on Washington นี่ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนคนเยอะตอนนี้เขาก็จะทำต่อไม่ใช่แค่เดินขบวนแล้วกลับบ้านนอนเขาจะรวมตัวกันแล้วเขาจะทำหนังสือเขาบอกว่าให้โทรศัพท์ไปหาสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณสสหรือว่าตัวแทนในท้องถิ่นของคุณด้วยโทรศัพท์ไปเขียนไปบอกว่าคุณต่อต้านอะไรบ้างเพื่อกดดัน ให้เรื่องเหล่านี้จะต้องไปถึงทรัมป์ตลอดเวลาเพราะว่าพอทรัมป์เข้าไปนั่งเก้าอี้ทำเนียบขาวเนี่ยก็มีคำสั่งต่างๆให้ ทุกอย่างที่เขาไม่ชอบที่ต่อต้านเขาเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา นี่คือความเคลื่อนไหว ที่เกิดขึ้นในอเมริกาทุกวันนี้ คุณเอเสรีบอกว่าสวัสดีตอนเช้าที่สงขลาอากาศแจ่มใสครับเป็นวันแรกที่ฝนหยุดตกครับ ดีมากครับภาคใต้ใครอยู่ภาคใต้ตอนนี้สภาวะน้ำท่วมเป็นอย่างไรรายงานเข้ามาครับขณะที่จิบกาแฟอยู่หรือว่าถ้าน้ำท่วมนี่โอกาสจิบกาแฟก็คงจะน้อยนี่ผมจิบน้ำมะนาวตอนเช้าๆครับช่วยทำให้ทั้งเสียงและทั้งอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณนิดหน่อยบอกว่ามีหลักฐานจากต่างประเทศแต่เจ้าหน้าที่ไทยไม่เอาจริงจังดูจากข้อมูลก็เข้าใจได้เช่นนั้นก็นี่ครับพวกเราที่เป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารมีโซเชียลมีเดียมี Facebook Live มี Periscope ใน Twitter ต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับเพราะว่าเราคือเจ้าของประเทศ ชนิดที่ผมชักชวนให้มาตั้งสภากาแฟตอนเช้าๆก็ด้วยเป้าหมายนี้แหละครับไม่ใช่ผมพูดคนเดียวไม่ใช่ผมไปค้นหาข่าวติดตามข่าวมาเล่าวิเคราะห์ คนเดียวครับอยากจะให้เป็นสภากาแฟจริงๆท่านเตรียมตัวมาเลยครับว่าเช้านี้จะมาคุยเรื่องอะไรและถ้าหากสามารถที่จะติดต่อส่งเสียงเข้ามาด้วยผมก็จะเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งส่งเสียงท่านเข้ามาพูดคุยได้ด้วยครับคุณเอกบอกตรังอากาศดีมีแสงวันแรกดีใจด้วยนะครับสงขลาที่ตรังเนี่ยมีแดดแล้วเนี่ยเป็นวันแรกในหลายๆสัปดาห์ก็น่าจะทำให้อารมณ์ ความแจ่มใสมีมากขึ้นนะครับ คุณลีบอกว่าสวัสดีจากสมุทรปราการ ก็อยู่แถวใกล้ๆนี้เองกระมังครับข่าวใหญ่วันนี้ตลอดวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็แน่นอนครับจะต้องดูว่า เรื่องคอร์รัปชันจะมีความชัดเจนโปร่งใสอย่างไรบ้าง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจครับ ในเมื่อโดนัลด์ทรัมป์เริ่มต้น ที่จะสกัดกั้นสินค้านำเข้าจากหลายประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็ต้องดูครับว่าจะกระทบ ความรู้สึกกระทบมูดกระทบความมั่นใจของคนไทยของพ่อค้าไทยของวงการเศรษฐกิจไทยอย่างไร เพราะว่าเรื่องนี้รับรองครับว่ามีผลไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องที่เกริ่นออกมาแล้วโดนัลด์ทรัมป์บอกอ่ะผมหาเสียงไปอย่างนั้นเองเอาก็จริงๆผมไม่ทำหรอก ไม่ใช่ครับ คุณศรีสงครามบอกว่าสบายดีจากเวียงจันทร์ ตอนเช้าเวียงจันทร์นี่น่ารักมากครับผมเคยเอาไปเดินเล่นตอนเช้าออกกำลังกายบ้างไปจิบกาแฟบ้างเวียงจันทร์เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยครับมีความสงบ slow life ก็ว่าได้ถึงแม้ช่วงหลังเวียงจันทร์จะมีรถรามากขึ้นแต่ว่ามีชีวิตสงบ ร่มรื่น และก็ มีความเป็นมิตรอย่างสูงเลยนะครับหนองบัวลำพูก็อากาศดีนะครับเช้าวันนี้คุณอาคมบอก คุณสุรชัยบอกว่าชอบมากเลยครับ ที่เมืองกาญด้วยครับคุณต้นบอกว่าเมืองกาญอากาศดีครับอยากให้มีสนามบินที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เป็นความคิดเห็นตอนเช้าท่านคิดว่าข่าวคราวอะไรครับที่น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยคือผมไม่อยากจะให้เป็นข้อว่าสื่อเป็นคนพาดหัวเป็นคนนำเสนอว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุด เราในฐานะประชาชนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยจะต้องมองจากแง่มุมข่าวสารประโยชน์ความสนใจของประชาชนด้วยฉะนั้นเมื่อมีโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยเราน่าจะช่วยกันพาดหัวข่าวคราวได้ ซึ่งแน่นอนทำให้เรามีส่วนร่วมในความเป็นประชาธิปไตย คุณนัทบอกว่าแล้วคนแคนาดาเข้าเมือง ยู เอส มากกว่า หรือเปล่าไปแคนาดามากกว่าหมายความว่าคนอเมริกันหนีไปแคนาดามากกว่าคนแคนาดาเข้าอเมริกาหรือเปล่า คือตอนที่หาเสียงที่ทรัมป์หาเสียงสู้กับฮิลลารีคลินตันเนี่ยก็คนอเมริกันจำนวนหนึ่งละบอกว่าถ้าทรัมป์ขึ้นฉันอพยพออกนอกประเทศฉันมาอยู่แคนาดาดีกว่า ช่วงนั้นก็มีการค้นหาข้อมูลว่าการขออพยพเข้าแคนาดา คึกคักมากเลยครับถึงกับเว็บไซต์ของเขาล่มเลยแน่นอนความรู้สึกเช่นนั้นก็ยังมีอยู่อย่างเช่นที่พูดถึงแคลิฟอร์เนียเนี่ยคนแคลิฟอร์เนียเนี่ยถึงขั้นที่คิดกันจริงๆจังๆเลยนะครับว่าถ้าไม่อพยพไปแคนาดาใกล้ๆกันกับชายแดนเนี่ยก็ต้องคิดว่าตัวเองจะตั้งเป็นรัฐอิสระ จะจริงหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ความรู้สึกเนี่ยมันมีไม่น้อยความรู้สึกของคนแคลิฟอร์เนียไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นรัฐที่มีอิสระมีความคิดความอ่านแปลกแตกต่างไปจากคนที่ปกครองเขาที่อยู่ที่วอชิงตันดีซี เคยมีความเคลื่อนไหวขบวนการแยกแคลิฟอร์เนีย ออกมาปกครองตนเอง ยิ่งโดนัลด์ทรัมป์มาความรู้สึกนั้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ฉะนั้นขณะนี้เนี่ยมีการลุกขึ้นมาจับมือของหลายรัฐครับจะต่อต้านหลายสิ่งหลายอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์สั่งให้ทำแล้วรัฐต่างๆคิดว่าไม่เหมาะสมไม่ควรจะทำนครปฐมชัดเจนเสียงดีครับขอบคุณครับช่วยรายงานเข้ามาด้วย คุณณัฐนนท์บอกว่านโยบายประเทศตัวเองมาก่อน จะลามมาฝรั่งยุโรปและที่อื่นไหมครับแล้วจะเตรียมตัวอย่างไรนี่แหละครับคือประเด็นใหญ่ พอทรัมป์ประกาศ America First และสร้างความเป็นชาตินิยมขึ้นมาในนโยบายเศรษฐกิจและความมั่นคงเนี่ย ยุโรปเนี่ยเขาจะมีการเลือกตั้งที่ฝรั่งเศส อิตาลีเยอรมันเยอรมันนี่เป็นหลักเลยครับเพราะว่าถ้าอังเกลามาร์เคิลไม่ชนะเลือกตั้งรอบที่สี่ครั้งนี้เนี่ยแล้วถ้าหากมีนักการเมืองฝ่ายขวาตกขอบขึ้นมาหรือไม่ต้องถึงขั้นนั้นแต่ถ้าหากสสสวของเขามีความโน้มเอียงไปทางที่ว่าฉันก็ปิดประตูกั้นตัวเองเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วถ้าเกิดที่ฝรั่งเศสซึ่งก็มีแนวโน้มไม่น้อยนะครับเพราะว่าคนขวาจัดสามารถปลุกระดมคนฝรั่งเศสได้ไม่น้อยทีเดียวครับถ้าหากอิตาลีฝรั่งเศสและเยอรมันมีแนวโน้มไปทางโน้นด้วยเนี่ย น่ากลัวครับก็แปลว่า ยุโรปก็จะล้อมคอกตัวเองอเมริกาก็จะล้อมคอกตัวเอง ฉันจะค้าจะขายกับคุณนี่ฉันจะต้องเอาประโยชน์ตัวเองก่อนฉะนั้นจะต่อรองกันใหม่หมดเอเชียเรานี่แหละครับ จะต้องเป็นพลังหลักที่จะผลักดันกดดันไม่ให้เกิดแนวโน้มอย่างนี้เพราะว่าถ้าหากเกิดอย่างนี้แล้วก็เป็นอันตรายต่อการค้าโลก จีนตอนนี้ จะว่าขำก็ได้นะครับจีนกลายเป็นประเทศที่ครั้งหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย ปิดประตูล้อมตัวเองไม่คบกับใครเนี่ยวันนี้สีจิ้นผิงผู้นำจีนกลับกลายเป็นแกนนำของการเรียกร้องให้มีการค้าเสรีครับขณะที่อเมริกาซึ่งเป็นพระเอกของการค้าเสรี เป็นตัว วิ่งเต้นตัวตั้งตัวตีให้เกิด Free Trade Area เขตการค้าเสรีไปทั่วโลก ปรากฏว่าวันนี้บทบาทสลับกันเลยครับโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาโดนัลด์ทรัมป์